สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยแฮร์ลอดอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะใครอยากได้นะคอลเลกชันเจ๊ดำ X กับคิวบอยก็ add ไลน์มาสั่งกันได้ที่ @เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะมีทั้งเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเจอร์ซี่แล้วก็แก้วเก็บอุณหภูมินั่นเอง3 item นี้จะเหมา3เลยก็ได้หรือจะซื้ออย่างละชิ้นแล้วแต่สะดวกได้เลยมาอุดหนุนก็ได้นะจ๊ะผ่านทางไลน์ @เจ๊ดำ Official มีจำนวนจำกัดนะหมดรอบนี้ไม่มีผลิตเพิ่มหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะพี่นิน in Love นั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งช่องทางดีๆมาฮิวใจไปกับพี่นินคนสวยของพวกแกกันแล้วกันเนาะทาง Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ TikTok ของนางนะจ๊ะชื่อเดียวกันหมดทั้ง3แพลตฟอร์มเลยพี่นิน in Love นะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกของยูรนันลีโอ <laughs> แซมเบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะมูตอนโดสตาร์นะก็เปิดบ้านเฉือนเอ็นคาน่าไป 1-0 ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของเซาท์แอฟริกาใต้นี่พี่หลวงเมื่อคืนนี้โรเยลเอ็มนี่เปิดบ้านเฉือน TS Galaxy น้องคนสุดท้องของเขาทรายและเขากอแกล็กซี่ไป 1-0 ร้อยแรงพรีเมียร์ลีกของเคนหมวย <laughs> เคนปู <laughs> เคนย่านะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของเลปเปิร์ดนะก็เสมอกับตาลันต้าไป 0-0 อ้าวไปดูไทยลีกกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะพีทีประจวบนะเสมอกับนครปฐมไป 2-2 อีกหนึ่งคู่นะขอนแก่นยูไนเต็ดก็เสมอกับราชบุรีไป 2-2 อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะเป็นฟุตบอลถ้วยดูแรนครับนะยักหน้าแล้วก็ยักเอวกันไปเมื่อคืนนะมุมไบซิตี้เปิดบ้านแพ้โมฮุนบากันไป 1-3 นายจ๋ายักหน้ายักเอวบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนไมล์ 0-5 นะเสมอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 และอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกก็ถล่มเอาส์บวกไป 3-1 แล้วก็เป็นแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนอดีตคนเคยรักของเจ๊ดำเหมาคนเดียว2ประตูเป็นน้องพลับเลยจ้าเกาโชสไลอิตาลีนะยูเวนตุสเสมอโบโลญญา 1-1 ลาลิกาสเปนนะจ๊ะบียาเรอัลนะเรือดำน้ำสีเหลืองของลุงป้อมเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้ให้บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินไป 3-4 ปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเบลลี่นะจ๊ะแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-3 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-2 และปิดท้ายคู่ดึกโอ้ดราม่าเอ๋ยจงซับซ้อนนะจ๊ะสาลิกาซาอุดีนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับพี่เปรี้ยพิมพ์มาหามนะจนอะไรกับพวกนี้ใช่ไหมครับไม่รู้แชมป์กันไม่รู้มันเก่งมันตัวลำหนึ่งศูนย์มันเหลือ10คนหน่อยมันเหลือ10คนมันไม่เก่งมันจะไปคนไปเก่งมันนั้นจะเป็นสาวสองเดือนดาวิดดูเยพี่หมดเลย ลิเวอร์พูลนะเจ้าโอ้โหก็บุกชนะสาลิกาซาอุดีไป 2-1 แม้จะเหลือ10คนก็ตามได้2ประตูจากดาวินเดอะเฉียบคมนูนเยสนะจ๊ะลงมาเป็น super sub เลยนะก็พาลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มสำคัญได้จากเซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์คนั่นเองนะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวของฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปที่หลังเกมที่สาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลแพ้กับพี่พรีลิเวอร์พูลไป1-2 แบบดราม่าเหลือเกินเนี่ยเยนคล็อปกุนซือ the normal one ของพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยออกมายกย่องเลยว่าเกมเนี้ยที่พลิกชนะนิวคาสเซิล 2-1 ทั้งที่เหลือ 10 คนเนี่ยนะยากกว่าตอนที่ถล่มบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อหลายปีก่อนนะแล้วก็ชมด้วยว่า the เฉียบคมน้องนูนดาวินนูนเยสเนี่ยเด็ดขาดเหลือเกินฟอร์มแบบสุกยอกไปเลยลูกเพี้ยอะไรแบบนี้นะที่ลงไปเหมา 2 คนเดียวเลยนะโดย JK สัมภาษณ์หลังเกมแบบนี้แล้วบอกว่าอัวต้องยอมรับนะว่าเกมนี้แม่งยากกว่าเกมที่เราเคยชนะบาร์เซโลนาเยอะเลยตอนแชมเปี้ยนลีกครั้งนั้นอะแต่วันนี้มันคนละแบบเลยนะเราเล่นไม่ค่อยดีอัวก็ต้องยอมรับนะเสียประตูไม่พอโดนใบแดงอีกนะจากนั้นเนี่ยเราค่อยรู้ตัวเริ่มขยับกันดีขึ้นนะพักครึ่งเนี่ยอัวก็บอกน้องๆทุกคนนะบอกเฮ้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะเราน่าจะพลิกกลับมาชนะได้นะและน้องนูนเนี่ยนะก็ยอดมากนะฟอร์มนี่สุดๆเลยนะก็ไม่คิดว่าจะต้องการโชคหรืออะไรมากมายหรอกแค่ฟอร์มดีแบบนี้เราก็พร้อมจะเป็นผู้ชนะได้แล้วพอเกมมันนิ่งขึ้นเนี่ยนะเราก็เลยตัดสินใจส่งน้องนูนลงไปโอ้โหอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับ fire นะอย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดียิ่งกว่า fire boy อีกฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะแล้วเราก็เล่นกันได้ดีมากเลยอัวยอมรับเลยว่านี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดแบบเต็มๆเลยแบบเติบโตแบบค่อยๆพัฒนาพัฒนาในแต่ละนาทีของเกมแล้วเราทำได้ดีมากๆเลยนะเอาละน้องนูนอาจจะไม่ happy ที่เป็นตัวสำรองแต่นี่มันเพิ่งเริ่มฤดูกาลนะหาความมั่นคงหาผลการแข่งขันก่อนยังไงก็ได้เล่นอยู่แล้วระดับน้องนูนเนี่ยนะไม่ต้องไปคิดมากนะเราที่นี่ต้องการทุกคนอยู่ร่วมกันเป็นทีมลิเวอร์พูลนะและนี่คือทีมที่มีนักเตะตัวสำคัญโผล่ขึ้นมาได้เสมอเลยนะยิง2ประตูใช่ไหมน้องนูนยิ้มกว้างเลยนะสำหรับทีมแล้วเนี่ยเองโคตรจะสำคัญกับทีมเลยโอ้บอกเลยนะเอาสิ่งเหล่านี้มานะทั้งแรงผลักดันแรงกระตุ้นฟอร์มการเล่นทุกอย่างลงที่ลงทางแล้วไม่มีอะไรจะมาหยุดพวกเราได้สุดท้ายนะโอ้บอกเลยว่าอัวมีความสุข ตามนี้สำหรับ JK เยนคล็อปกุนซือคนเก่งสุดยอดจริงๆนะทีนี้มาต่อกันที่น้องนูนกันบ้างแล้วกันเดอะเฉียบคมนะจ๊ะดาวินนูนเยสที่ลงมาเหมา 2 ในการเป็น super sub นะเจ้าตัวยอมรับว่าโอ้โหมีความสุขเหลือเกินนะที่เป็นคนที่ทำให้ทีมเนี่ยเก็บ 3 แต้มสำคัญได้นั่นเองนะก็ไปฟังนูนเยสนะกล่าวหลังเกมแบบนี้ว่านูนมีความสุขนะฮะกับทีมลิเวอร์พูลทีมนี้จริงๆนะฮะเพราะนูนเองเนี่ยนะฮะช่วยทีมได้เยอะเลยนะฮะในการลงมายิงประตูเนี่ยนะฮะแล้วเราเนี่ยเหลือ 10 คนก็จริงนะแต่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเล่นกันอย่างดีและจริงจังมากเรา work hard ทำงานหนักกันสุดๆนะฮะในช่วงเวลาที่เราเหลือ 10 คนแบบนี้เพราะนั้นนูนเองเนี่ยบอกเลยครับว่านูนมีความสุขเหลือกำเหลือเกินนะฮะที่นูนลงมายิง 2 ประตูและช่วยทีมคว้าชัยชนะได้ฮะเอาตามนี้ยิง 2 ลูกทีมชนะไม่มีความสุขก็บ้าแล้วนูนเอ้ยอ้าวทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันเป็นเรื่องของโมซาลาห์ยักษ์หน้ายักษ์เอวนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติอียิปต์วัย31 ขวบที่ก่อนลงเล่นในเกมที่เจอนิวคาสเซิลและชนะได้ 2-1 เนี่ยก็มีข่าวหนาหูว่าอาจจะเรียบร้อยโรงเรียนซาอุดิโปรลีกไปอีกหนึ่งคนนะล่าสุดดูดี้กาเลตินะจ๊ะนักข่าวจากสปอร์ตอิตาเลียเนี่ยเขารายงานว่าโมซาลาห์เนี่ยพร้อมเอเย่นเนี่ยนะราเมียบาสเนี่ยก็แจ้งไปที่ลิเวอร์พูลแล้วว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับอัลอิติฮัดในซาอุดิโปรลีกในซัมเมอร์นี้เลยนะเพราะว่าค่าตัวและค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลจะได้โมซาลาห์จะได้เนี่ยมันสูงจนแบบไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้อัลอิติฮัดเนี่ยเตรียมจะยื่นข้อเสนอมูลค่าประมาณ 100 ล้านปอนด์นะฟังไม่ผิดนะ100 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวโมซาลาห์ไปล่าตาข่ายนะซาอุดิอาระเบียนั่นเองจ้ะและโมซาลาห์เองก็จะรับค่าเหนื่อยนะเขาบอกว่ามูลค่าสัญญารวม3ปีเนี่ยจะรับที่ประมาณ65 ล้านปอนด์เลยนั่นเองถือว่าสูงมากๆนะสำหรับดาวเตะวัย31ขวบรายนี้นะจ๊ะแต่เยนคล็อปเองก็ประกาศชัดเจนบอกว่านี่ยังคงเป็นลูกทีมของเขาแบบ 100% และเขาไม่สงสัยเรื่องความมุ่งมั่นของโมซาลาห์ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยข้อเสนอก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องนี้โมซาลาห์จะอยู่กับทีมต่อไปก็ต้องรอดูนะว่ารูดี้กาเลตินักข่าวกับ JK เยนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลใครจะแน่กว่ากันในเรื่องของข่าวนะจ๊ะซึ่งจะดำดูแล้วตลาดซื้อขายนักเตะซาอุแกปิด20 กันยาตลาดลีกยุโรปแม่งปิด1 กันยาวันนั้นมีเวลา 2-3 อาทิตย์ที่เป็นช่องว่างตัวนี้รอดูแล้วกันว่าบังโมจะอยู่หรือจะไปนะจ๊ะนายจ๋ายักนะยักเอวเอ้าไปดูกันที่กุนซือทีมแพ้อย่างเอ็ดดี้ฮาวกันบ้างกันละกันโอ้โหเปลี่ยนตัวแล้วไม่รู้ยิ่งแก้ยิ่งแย่นำเขาได้แท้ตัวผู้เล่นก็เยอะกว่าสุดท้ายแก้เกมไปแก้เกมมาเสร็จลิเวอร์พูลใช่อย่างนั้นนะเจ้าตัวก็บอกเลยโอ้โหผู้ตัดสินตัดสินพลาดจังหวะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนเนี่ยนะเหนียวทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนคนทำประตูขึ้นนำให้สาลิกาซาอุดีได้ 1-0 เนี่ยต้องเป็นใบแดงจังหวะช็อตนั้นเนี่ยนะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลดีไม่พอเลยโดนลิเวอร์พูลลงโทษพลิกมาชนะได้ 2-1 แม้เหลือ10 คนเนี่ยนะจ๊ะโดยเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ หาวบอกเลยมันไม่มีใครอยากเห็นคนโดนไล่ออกนะแต่จังหวะที่เทนดึงกอร์ดอนเนี่ยผู้ตัดสินผิดพลาดนะมันมีเหตุการณ์สำคัญในเกมนี้จังหวะของเทนหนึ่งและจังหวะของเดอะมองฟานไดที่โดนใบแดงอันนั้นก็ถือว่าโอเคละชัดเจนแต่จังหวะที่มันน่าหงุดหงิดเนี่ยนะมันไม่ใช่ข้ออ้างหรอกเราเองเนี่ยดีไม่พอเราต้องรับผิดชอบผลการแข่งขันของเราเองเราทำได้ดีหลายเรื่องก็จริงแต่ จริงๆแล้วเราน่าจะปิดเกมได้เรามีโอกาสเยอะเลยนะแต่ประตูอย่างอลิซงเนี่ยก็เหนียวหนึบเลยนะเซฟได้สวยจริงๆนะจังหวะยิงของมิเกลชินจังอามิรอนเนี่ยนะนั่นแหละแต่ก็ตามนั่นแหละฟุตบอลเป็นแบบนี้แหละบางทีเหลือ10 คนแล้วก็ เล่นดีขึ้นมาซะอย่างนั้นนะโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปเราสร้างจังหวะได้ดีก็จริงแต่เราปิดเกมไม่ได้เราขาดความเฉียบขาดเฉียบคมลิเวอร์พูลมีเราก็ต้องยอมรับผลตรงนี้ไป เอ็ดดี้ฮาวไปนอนซะไปเอาไปดูกันที่มือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างล่าสุดหลังจากไปผ่าตัดหลังและต้องพักยาวถึงประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนกันยายนเนี่ยก็ส่งผู้ช่วยอย่างควนมาลิโลเนี่ยนะมาเป็นกุนซือคุมทัพขัดตาทัพข้างสนามแทนนั่นเองแล้วก็เพิ่งจะพาทีมเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ 2-1 แบบคือจับเลยนั่นเองนะโดยควนมาเนี่ยนะยอมรับบอกโอ้โหการทำงานแทนเป๊ปเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องสนุกเลยตัวเขาเองไม่อยากทำหน้าที่นี้เลยอยากจะทำงานร่วมกับเป๊ปไม่ใช่ทำงานแทนเป๊ปนั่นเองนะโดยควนมาสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้ไม่สนุกเลยพี่ไม่สนุกเลยคือตัวม่าเองเนี่ยนะอยากจะทำงานกับเป๊ปมากเลยอะไม่ได้ว่ามาทำงานแทนเขาไม่ได้อยากมาทำงานแทนเขาเลยแต่นั่นแหละเป๊ปมีเหตุผลเรื่องสุขภาพก็ไปผ่าตัดแล้วเราทุกคนที่นี่คิดถึงเป๊ปมากเลยระหว่างเกมนะม่าเองกับสตาฟโค้ชยังบอกเลยว่าอยากให้เป๊ปมีส่วนร่วมกับเกมนี้เราก็เลยเว้นที่นั่งตรงมานั่งสำรองไว้ให้เป็นของเป๊ปนะเพราะเป๊ปเขาจะไม่อยู่เนี่ยนะแต่ทุกคนต้องรู้สึกว่าเขาอยู่ที่นี่ตลอดเวลาม่าไม่อยากทำงานนี่เลยอยากทำงานร่วมกับเป๊ปไม่อยากทำแทนมันเหนื่อยไม่สนุกด้วยโอ้ อันนั้นคือความรู้สึกของควนมาลิโลกุนซือจำเป็นของซิตี้ระหว่างที่เป๊ปไปผ่าตัดแล้วก็รักษาตัวจากการเจ็บหลังนะจ๊ะ เอาไปดูกันที่วันเสาร์กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของเจ๊ดำนะโดยกุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากเนี่ยออกมายอมรับเลยบอกโอ้โหลูกทีมเนี่ยนะแสดง character ที่เด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งในการพลิกนรกกลับมาชนะฟอเรสต์ได้ 3-2 แต่ก็ไม่วายติติงไปยังผู้ตัดสินบอกว่าทำไมปล่อยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ถ่วงเวลาตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกมเลยนั่นเองนะโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างสกายสปอร์ตแบบนี้ก็บอกว่าเราเริ่มต้นเกมได้อย่างย่ำแย่นะแต่ว่า character ของลูกทีมของฮาร์กเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากเลยเรานิ่งเราเยือกเย็นนะแล้วเราก็ทำตามแผนด้วยความเชื่อมั่นไว้อกไว้ใจซึ่งกันและกันนะเราได้ฟุตบอลได้ดีในหลายต่อหลายจังหวะเลยแล้วเราก็ comeback กลับมาได้จาก3ประตูที่ยอดเยี่ยมนะด้วยความเคารพนะฟอเรสเนี่ยนะเราปล่อยให้เขายิงเรา2ประตูแบบนั้นได้ยังไงมันง่ายเกินไปง่ายจนน่าเหลือเชื่อแต่นี่แหละฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละสุดท้ายเรานิ่งพอที่จะ comeback กลับมาได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยลูกทีมต้องรับคำชมครั้งยิ่งใหญ่เลยแต่กฎกติกาเรื่องนึงเนี่ยนะที่ฮาร์กอยากจะบอกผู้ตัดสินคืออะไรรู้ไหมฟอเรสเนี่ยแม่งถ่วงเวลาตั้งแต่เริ่มเกมเลยกรรมการก็ปล่อยให้พวกเขาได้ประโยชน์จากการทำแบบนั้นซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยนั่นคือเอริกเทนฮากพูดถึงเกมที่พลิกนรกกลับมาชนะฟอเรสได้ 3-2 หลังจากโดนนำไป4นาทีแรกโดนไป 0-2 เลยนะจ๊ะอ้าวมาดูกันที่กัปตันทีมจอมยั่วกันหน่อยก็แล้วกันบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงนะจ๊ะยอมรับว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องสม่ำเสมอกว่านี้นะไม่ใช่เสมอเป็นสม่ำนะจ๊ะหลังจากล่าสุดพลิกนรกชนะฟอเรสได้ 3-2 เนี่ยนะถ้าหากจะหวังไปได้ไกลในเส้นทางของถ้วยรางวัลในฤดูกาลนี้นั่นเองนะโดยเดอะยัวบอกแบบนี้กับ BBC นะบอกเฮ้ยโหโน่บอกเลยนะ character เรานี่แม่งยอดเยี่ยมจริงๆนะเราไม่ได้เริ่มเกมแบบที่เราต้องการก็จริงอะแต่เราก็กลับมาได้แต่ก็นั่นแหละเราทำผลงานได้ดีดีมากๆอดทนมีวินัยนะครองบอลน่ะสุดท้ายเราคว้า3แต้มมันสำคัญจริงๆสำคัญจริงๆเรามีศักยภาพเรารู้อยู่แล้วเราคุยมาตลอดอะในห้องแต่งตัวเราก็บอกเราต้องกลับมาให้ได้แต่โน่บอกเลยนะ เราต้องคงเส้นคงวาสม่ำเสมอกว่านี้นั่นแหละโน่ยิงจุดโทษเนี่ยโน่รู้มีความกดดันแต่โน่ต้องยิงให้เข้าเราต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จสถานการณ์แบบนี้มันเคยบีบคั้นโน่มานานแล้วหลายครั้งที่โน่รับหน้าที่นี้แต่โน่ไม่สนหรอกโน่พร้อมจะยิงเพื่อทีมโน่ทำได้ นั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงทำไมพักหลังมึงมาแล้วกูเหนื่อยเหนื่อยวะโน่เอ้ยเอ้าไปดูกันที่ตำนานประตูยักษ์เดนปีเตอร์ชไมเคิลของแมนยูไนเต็ดกันบ้างล่าสุดออกมาวิพากษ์วิจารณ์องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าว่าปล่อยให้ฟอเรสต์ยิงประตูง่ายทั้ง2ประตูที่เสียในเกมที่เอาชนะฟอเรสต์ได้ 3-2 สำหรับยูไนเต็ดของเขานะโดยชไมเคิลให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า เคิลบอกเลยนะว่าลูกแรกเนี่ยเคิลไม่จะเชื่อเลยนะน้องโอนาน่าเนี่ยนะผิดพลาดเหลือเกินแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นคู่แข่งมีพื้นที่เล่นเยอะมากเลยนะสุดท้ายสกัดไม่ได้เนี่ยก็เลยเป็นความซวยของน้องโอนาน่าที่โดนอโบนียิงเข้าไปมันง่ายเกินไปแล้วก็ไอ้ลูกมงของวิลลี่โบลี่มันก็ได้กระแทกโดนหน้าแล้วเปลี่ยนทางเข้าไปน่าจะทำได้ดีกว่านั้นแต่ก็เอาอะโดยรวมแล้วก็รอดมาได้นั่นคือปีเตอร์ชไมเคิลพูดถึงรุ่นน้องอย่างองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะจ๊ะเอาไปกันที่ไอ้เป็นใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าเสมอกับฟูแล่มเจ้าสัวน้อยไป 2-2 ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะจ๊ะทำให้กุนซือมาดเข้มเนี่ยนะออกมายอมรับว่าเสียดายเหลือเกินจริงๆทีมของเขาเนี่ยควรจะยิงทะลุไป5ลูก7ลูกอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำนะแต่สุดท้ายทำไม่ได้แต่ก็ยังดียกย่องฟาบิโอ เวราว่าเป็นคนที่ลงมาเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเลยนะโดยอาร์เตต้าสัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมเสมอฟูแล่ม 2-2 นะจ๊ะเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยนะต้ายอมรับเราเสียประตูแบบเหลือเชื่อเลยนะและทำให้ทีมเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะแต่สุดท้ายลูกทีมของต้าก็ตอบสนองได้ดีมีโอกาสยิงเพียบไปหมด 5 6 7 ครั้งเลยนะควรจะได้ประตูเยอะกว่านี้ 5-6 ลูกเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการกลับมาขึ้นนำสุดท้ายเราควรจะจัดการได้ดีกว่านี้และนั่นแหละแล้วเราก็โดนลงโทษหลังจากนั้นเราทำประตูไม่ได้นี่คือเรื่องราวของเกมจากจำนวนที่เรามีโอกาสชนะในเกมสุดท้ายเราได้แค่แต้มเดียวต้าก็ต้องยอมรับนะว่าตัวสำรองเราเปลี่ยนเกมได้ดีฟาบิโอ เวรามีส่วนกับเราตลอดเลยนะและต้าเองมีความสุขกับเรื่องนี้นะเป็นความผิดพลาดของต้าเองแหละที่จัดเกมออกไปจัดแท็กติกจัดลูกทีมจัดระบบไว้แบบนี้แต่สุดท้ายแล้วฟาบิโอ เวราก็แสดงให้ต้าเห็นว่าควรจะให้โอกาสเขาลงสนามมากกว่านี้ ตามนี้นั่นคือมิเกล อาร์เตต้าซึ่งโอ้โหก็น่าเสียดายนะเสมอกับฟูแล่มไป 2-2 สังงั้นจ้าอ้าวทีนี้ไปดูกันที่ซูเปอร์สตาร์เซเลบที่เชียร์อาร์เซนอลอย่างเพียสมอร์แกนเพื่อนซี CR7 และคนคือตำนานแอสตันวิลล่าอย่างกาเบรียลอักบอลฮอออกมาวิพากษ์วิจารณ์มิเกล อาร์เตต้าบอกโอ้โหคิดเยอะเกินเหตุวางระบบวางแท็กติกอะไรเนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดนะจ๊ะไม่พอนะเขามองเลยว่าน้องไก่ไคฮาแวสเนี่ยคือตัวปัญหาตัวใหม่เลยนั่นเองนะโดยเพียสมอร์แกนเนี่ยนะออกมาทวีตลงในโซเชียลของตัวเองบอกแบบนี้ว่าเป็นผลการแข่งขันที่แย่ฟอร์มการเล่นก็ห่วยส่วนใหญ่มันคือความผิดของมิเกลอาร์เตต้าคิดมากเกินไปพยายามจะฉลาดเนี่ยนะทำให้ทีมของเราเนี่ยต้องเสียหายเลิกทำได้ละนัดต่อไปนะช่วยออกสตาร์ท11 ตัวจริงด้วยตัวผู้เล่นดังนี้ได้ไหมอารอนแรมสเดลเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียล มากาเยสโอเลซานเดอร์ซินเชนโกตรงกลางเนี่ยนะเดแคนไรท์มาตินโอเดกาโทมัสปาเต้ข้างบนกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเชซุสแล้วก็บูคาโยไคเมกาซาก้าแค่นี้จบนั่นคือเพียสมอร์แกนทีนี้ไปดูที่กาเบรียลบอลฮอกันบ้างเขาให้สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตไปเลยเขาว่าทำไมอ่ะฮอไม่เข้าใจทำไมอาร์เตต้าต้องทดลองอะไรแบบนี้กับอาร์เซนอลทีมที่ควรจะส่งลงก็คือทีมชุดปกตินั่นแหละกองหลังก็เบนไวท์ซาลิบามาคาเยสซินเชนโกนะตรงกลางก็ปาเตไรส์โอเดกาดข้างบนก็ชัดเจนชาก้าเอนเกเทียมาติเนลลี่แล้วทำไมพี่ต้าไม่ทำแบบนั้นนะต้องการอะไรแฟนบอลอาร์เซนอลนี่แม่งงงกันไปหมดแล้วไคฮาแวร์ตคือใครมันไม่ work การเล่นแบบนี้ไม่ work การเอาโทมัสปาเตไปเล่นแบ็คขวาเพื่อที่จะส่งไคฮาแวร์ตลงสนามแบบนี้นะมันไม่ work เลยปาเตคือกองกลางก็ต้องเล่นกองกลางสิวะบางทีเนี่ยนะอาร์เตต้าอาจจะคิดว่าการเจอกับฟูลแลมแม่งง่ายและนี่คือการดูถูกคู่แข่งไม่ให้เกียรติคู่แข่งเลยโอ้โหยับเยินจากพี่ต้าจ๋าโดนทั้งเพียสมอร์แกนเพื่อนพี่โดโดนทั้งอัปบอลลาฮอตำนานของวิลล่ากระหน่ำยับเยินเลยนะจ๊ะอ้าวไปกันที่นาแอนช์ปอสเตโครกลูกันบ้างกุนซือคนเก่งของพรรคพลังประชาไก่ทอนมัสเปอร์นะจ๊ะล่าสุดนะชนะบอร์นมัธ 2-0 นะแล้วก็ถูกแซวเลยว่าการใช้ invert fullback หรือเอา fullback เข้าไปเล่นตรงกลางเวลาทีมครอบครองบอลได้เลยนะว่าไปก๊อปปี้เป๊ป กวาร์ดิโอลามาหรือเปล่าจากการที่แกรี่เนวิลเคยให้สัมภาษณ์ว่าแอนเนี่ยก๊อปแผนเป๊ปมานักข่าวก็เลยไปถามว่าเฮ้ยการใช้เปโดรปอโรกับเดสตินีโอโดกี้หุบมาเล่นเป็น invert fullback เหมือนเป็นมิดฟิลด์อีกตัวเนี่ยทำได้ยังไงนะพอนักข่าวถามปั๊บแอนนี่ก็ตอบสไตล์ตามกวนประสาทอะสไตล์เป็นคนเฮฮาเขาว่าก็จะไปยากอะไรเล่า แอนก็แค่ก๊อปเป๊ปมาแค่นั้นเองจะไปยากอะไรแล้วก็หัวเราะเอิกอาร์แล้วบอกก็ทำงานหนักแหละบางครั้งเป็นเรื่องของสัญชาตญาณนะเป็นเรื่องของระบบที่อยากจะทำให้มันดีที่สุดให้มัน smooth ที่สุดแต่มันมีพื้นที่อยู่เนี่ยก็อย่าไปคิดว่าเป็นฟูลแบ็กก็แค่หุบเข้าไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ครองบอลขึ้นเกมซ้อนในที่พื้นที่ที่มันว่างอยู่ไม่ให้มันว่างลงแค่นั้นเองเราแค่คิดว่าเราจะปิดที่ว่างยังไงให้มันดีที่สุดและฟูลแบ็กก็ช่วยเราได้นั่นคือแอนช์ ปอเตโคลกูนะจะให้สัมภาษณ์บอกก็ลอกเป๊ปมา เอาไปต่อกันที่ฐานอากาศคารักเชลซีกับวิธีการจัดการปัญหาอย่างบิ๊กตู้โรมาลูลูกากูกันบ้างล่าสุดเหมือนเชลซีกับโรม่าจะตกลงกันได้แล้วว่าจะปล่อยตัวบิ๊กตู้ให้โรม่ายืม1ฤดูกาลแต่ต้องให้บิ๊กตู้ลดค่าเหนื่อยลงหน่อยตอนนี้รับอยู่ที่ 17 ล้านปอนด์ต่อปีหรือตกเป็นเงินปอนด์สัปดาห์เนี่ยประมาณ 325,000 ปอนด์โดยโรม่าบอกเอางี้ลดให้หน่อยแล้วกันลดนิดหน่อยพอจาก 17 ล้านปอนด์ลดเหลือ 10 ล้านปอนด์ต่อปีก็แล้วกันโอ้โหเอบิ๊กตู้กับเอเย่นงงอะไรเนี่ยกูรับ 17 มึงให้กูลดเหลือ 10 ล้านปอนด์ลดไป 7 ล้านปอนด์เลยนั่นเองนะโดยสัญญาฉบับนี้ของบิ๊กตู้เนี่ยอยู่กับทางหน้ากากคารักเชลซีถึงปี 2026 เลยแต่โรม่าพร้อมจ่ายเงินไม่ถึง 17 ล้านปอนด์ที่บิ๊กตู้รับก็ขอให้ลดหน่อยลดหน่อยอะไรแบบนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะยอมลดจะยอมเคลียร์หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดอยู่ต่อเนี่ยไม่น่าได้เล่นแน่นอนก็ต้องหาทีมย้ายไปอินเตอร์ก็ไม่เอายูเว่ก็ไม่เอาเชลซีก็ไม่เอาสุดท้ายน่าจะเป็นโรม่าได้ตัวบิ๊กตู้ไปล่าตะข่ายแบบยืมตัว 1 ฤดูกาลแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่เดวิดฮามอยฟูกันบ้างกุนซือคนเก่งของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่พาทีมเนี่ยบุกชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมฟอร์มแรงได้ 3-1 ถึง Amex Stadium เลยนะเจ้าตัวยอมรับไปโอ้โหตอนนี้ประตูอย่างอัลฟงอาเรโอล่าเนี่ยนะกลายเป็นมือหนึ่งอีกคนหนึ่งแล้วทำให้ตอนนี้ทีมเขามีมือหนึ่งถึง 2 คนเลยนั่นเองนะโดยมอยบอกไว้ว่าโอ้มอยยอมรับนะว่าตื่นเต้นกับ3แต้มนะเพราะเราไม่ค่อยชนะที่ไบรตันเท่าไหร่เป็น3แต้มที่เราควรได้รับไบรตันก็เล่นได้ดีแต่เวสต์แฮมก็ดีเหมือนกันไงเพราะนั้นเนี่ยนะลูกทีมของไบรตันสร้างปัญหาให้เราเยอะมากแต่เราทำงานหนักเพื่อที่เราจะไม่เสียประตูนะและสุดท้ายเนี่ยนะเรามีผู้รักษาประตูมือหนึ่ง2คนแล้วนะทั้งลูคัสฟาเบนสกี้และนี่อัลฟงอาเรโอล่าเขาเซฟสวยๆให้เรารอดชีวิต 2-3 ครั้งเลยเซฟเยี่ยมมากเลยก็อยากให้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรา2คนเนี่ยฟอร์มดีแบบนี้ตลอดไปนั่นคือเดวิดฮามอยฟูตอนนี้ฟูฟ่องมากฟอร์มดีเหลือเกินสำหรับเวสต์แฮมของพวกเขานะอ้าวฟอร์มดีไม่พอเสริมเก่งด้วยจากล่าสุดเปิดตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสเรียบร้อยตัวรุกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะค่าตัวจบแพ็กเกจใหญ่ในรวม add-on อยู่ที่ 38 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากัน 5 ปีนะจ๊ะและมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีด้วยนั่นเองนะโดยก้อนแรกที่เวสต์แฮมจะจ่ายให้อาแจ็คอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์หลังจากนั้นเนี่ยก็จะจ่ายเพิ่มให้ตามผลงานนั่นเองโดยตัวรุกวัย 23 ปีเนี่ยจะเป็นนักเตะรายที่ 4 ที่ขุนค้อนเสริมมาต่อจากเอสนาวาเรสเจมส์วอร์ดพราวส์แล้วก็ไดนอสมาฟโรปานอสนั่นเองนะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็เล่นกับนอร์ทเจนเลนมาเล่นกับอาแจ็คลงไป 87 นัดยิงไป 27 ประตูแล้วก็ย้ายมาล่าฝันกับขุนค้อนในลอนดอนนั่นเองนะเอาไปดูกันที่ชาบี เอร์นันเดสกุนซือคนเก่งของบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินกันบ้างโดนถามเรื่องเจากันเซโลแบ็คขวาสารพัดประโยชน์ทีมชาติโปรตุเกสของซิตี้ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีที่เล่นไม่มีที่ลงเนี่ยนะก็ บอกเลยว่าไปถามบอร์ดบริหารเลยเพราะล่าสุดเนี่ยแจ้งไปแล้วว่าจะเอาเจากันเซโลให้ได้นะโดยเดลเลติกเขารายงานแบบนี้เมื่อนักข่าวไปถามชาเบียในเรื่องของเจากันเซโลชาบีก็ตอบเลยก็เดี๋ยวเขารู้กันแหละเพราะตอนนี้บอร์ดบริหารผอ.กีฬารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร BA ก็แจ้งเรื่องไปแล้วแต่เรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องเคลียร์ก่อนนะเพดานเงินเดือนมันก็มีอยู่เรื่องค่าตรงค่าตัวค่าเหนื่อยก็ต้องเคลียร์แต่มีเวลาอยู่อีกหลายวันกว่าตลาดจะปิดเพราะนั้นเดี๋ยวเราได้รู้กันนะซึ่งทุกพูดแบบนี้ก็คง work กับดีลนี้จริงๆแหละเพียงแต่ว่าเรื่องเงินก็เรื่องสำคัญเรื่องไฟแนนซ์ของบาร์ซ่ามันก็ยังไม่นิ่งนั่นเองนะจ๊ะเอาไปกันที่พี่เสือกันบ้างแล้วกันบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะโดย CEO คนใหม่ว่าเขาอย่างแยนคริสเตียนดริเซนเนี่ยนะก็ออกมายอมรับว่าถ้วยรางวัลที่เหลือในฤดูกาลนี้ทั้งหมดเนี่ยบาเยิร์นจะคว้าให้ได้เกลี้ยงเลยหลังจากต้นฤดูกาลเนี่ยพลาดแชมป์ DFL Super Cup ให้กับไลป์ซิกไปนั่นเองนะโดยเสือใต้ยังอยู่ในเส้นทางของบุนเดสลีกาเดเบโพคาแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งไอรายการหลังนี่แหละเสือใต้เขาหมายมั่นปั้นมืออยากได้มากนะทำให้ดริเซนเนี่ยนะซึ่งมารับหน้าที่ CEO คนใหม่เนี่ยประกาศกร้าวเลยบอกว่าแน่นอนฮะเส้นบอกเลยนะฮะเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่เหลือในฤดูกาลนี้อ้าวตามนี้ดูจากฟอร์มแล้วบุนเดสลีกาเนี่ยเชื่อขนมกินได้เลยไปลุ้นในแชมเปี้ยนส์ลีกเยอะๆก็แล้วกันสำหรับพี่เสือนะจ๊ะอ้าวปิดท้ายกันที่การเปิดตัวโรเบโตมันชินี่นะจ๊ะเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมชาติซาอุดิอาระบาย <laughs> ซาอุดิอาราแชมเปญ <laughs> ซาอุดิอาระเบีย <laughs> ถูกแล้วนั่นเองนะจ๊ะเปิดตัวไปแล้วนะสัญญายาว4ปีนะจ๊ะรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 450,000 ปอนด์นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่รับค่าเหนื่อยสูงมากๆเลยนะหลังจากอำลาตำแหน่ง LCT หรือว่าโค้ชใหญ่ของทีมชาติอิตาลีเมื่อ10วันที่แล้วเพราะมีปัญหาไม่ลงรอยกับผู้บริหารของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะจ๊ะก็ move มาทำงานกับซาอุดิอาระเบียนะโดยนัดแรกจะเป็นการอุ่นเครื่องเจอกับคอสตาริกาในวันที่8กันยาที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลซึ่งเป็นกลุ่มทุนซาอุเป็นเจ้าของนั่นเองนะอ้าวโชคดีในเส้นทางงานใหม่ก็แล้วโรเบโตมันชินี่กับการรับงานคุมทีมซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์แบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางเป็นกำลังใจเจ๊ดำด้วยแล้วกันนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเนาะอ้าวเหมือนเดิมนะจ๊ะอวยพรกันทุกครั้งที่เจอหน้าฉันเลยเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะทุกคนนะขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของแกและคนที่แกรักกันแล้วกันนะจ๊ะเจออะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอีก1วันอีก1สัปดาห์อีก1เดือนนั่นเองนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะเย็นนี้เราติดตามนะจ๊ะเจ๊ดำทอล์ก6โมงเย็นคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยใบ้ให้ว่าเป็นตัวพ่อของทีมนี้เลยหลายคนอยากให้ชวนมาออกได้นะจ๊ะรอชมรอแชร์ด้วย6โมงเย็นนะส่วนเรื่องเล่าเช้าซีพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ไปเว้ย